สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยนะคะ ก็พาทุกท่านมาดูวัวนะคะสำหรับ วัวที่ขังคอกนะคะ เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้มีขี้วัว ทับถมกัน สูงๆแบบนี้นะคะซึ่งถ้า เป็น คอกที่ชื้นแฉะนะคะ ก็จะทำให้เนี่ยค่ะขาของวัวนะคะ จมกับขี้โคลนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้วัวเป็นตะคริวได้นะคะ แล้วก็ ทำให้วัวสุขภาพไม่ดีนะคะ ดังนั้นการดูแลโรงเรือนหรือว่าการ เก็บขี้วัวออก เนี่ยค่ะวัวก็จะ เนี่ยค่ะกว่าจะยกขาขึ้นได้นะคะ ก็จมไปจนครึ่งขาแล้วนะคะ ดังนั้นสำหรับใครที่มีคอกวัวที่ เรียกได้ว่ามีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ควรดูแล ในเรื่องของการจัดการ เอาขี้วัวออกบ้างนะคะ เพราะว่าสุขภาพวัวก็จะได้ดีแล้วก็ ไม่เป็น